สรุปว่าเก็บเบี้ยเพื่อนที่ได้บุญสักที่พี่น้องนะซ้ำอยากจัง <laughs> เลยมันลำบากจัง แต่ถ้าเคยที่เก็บพี่น้องคนนั้นได้บุญโคเลยนะช่วยเหลือพี่น้องนะ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เหมือนเรื่องหนึ่งพี่น้องผมลามาเสริมตรงนี้สักอิด นะมาพูดคุยตรงนี้สักอิด นะรู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่นะหลายๆครั้งที่ผมเคยถูกถาม หลายๆครั้ง ที่พี่น้องเคยสงสัย นะก็มีโอกาสตรงนี้ว่างเล้งกันถึงเรื่องนี้อยู่แล้วพี่น้องนะคือปัญหาเบียร์ไม่กี่บาทนี่พี่น้อง พอเบียร์อยู่100 บาทพอเบียร์อยู่50 บาท20 บาทที่ผ้าไปไหนพี่น้อง นี่เบียร์ที่เราพบ บางคนเจตนารมณ์ดีพี่น้องนะมีข้อสดดีห้าก็พบเสีย10พบ100 บาท2 บาท5 บาท10 บาท5จดปงมันจิต เอาเยอะได้เสียการนำเขาค่อย เพราะนั้นหลักการของพบนี้พี่น้องถ้าเราทำไม่ถูกต้องตามกระบวนการไม่ใช่ แต่เดี๋ยวมันจะเข้าในข้อเครือข่ายของคำว่าโซลิมนี่แหละ พอเราจัดการขบวนการเรื่องเบียร์นั้นไม่ถูกต้องตาม กฎชะรอตามหลักการของงานอิสลาม ซึ่งพี่น้องให้จำว่าการที่ว่าเอาเบียร์มาข่าวใบตุนม่านข่าวกองกลางบริหารมาซอเลห์มุสลิมินมัสลิฮัตสิ่งสาธารณะต่างๆนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับอะไรพี่น้องอยู่ในรายการ มาลนโดอีออนคอเรียมานโดเอ แต่ประเด็นที่ผมจะเลี้ยงวันนี้พี่น้องก็คือข้องพอบหรือลูกอโต หามันต่างกัน พอข้องพอบลูกอโตนี่ทำพลือพี่น้องเอาต่อปัญหานี้ก่อนว่าพอบเบี้ย20 บาทพี่น้อง ที่ทำพลือ อีทำพลือ เพราะนั้นการพบเบี้ยเนี่ย20 บาท นี่จัดอยู่ในว่าอีนี่แต่ข้อถามโบโรสักอีนี่เราเสียดายไหมเลย20 บาทเนี่ย นะ เขาประเมินว่าเบี้ย20 บาท10 บาท5 บาท2 บาท3 บาทก็เรียกของหากี้รนของเล็กๆน้อยๆนะ ของเล็กๆน้อยๆแต่ของเล็กๆน้อยๆนี้พี่น้อง ความเสียดายนี่มันยั่งอยู่แต่ไม่มาก เพราะ20 บาทอย่าลืมพี่น้องข้าวหมกได้ตั้งโอน เสียดายในกันแต่ว่าเสียดายไม่มากเลย นะแต่ถ้าลุ้น5 บาท2 บาท3 บาทล่ะพี่น้องลงทุนหลาไม้ขับรถเครื่องมาไม่เลย แต่ถ้า20 บาทนั้นซาซาว่าเดี๋ยวเวียนวัวลบเลยตักที่ก่อนเยอะ เพื่อที่ผม ประเด็นของฮากีดของเล็กๆน้อยๆนี้นี่พี่น้องจำไม่ดีว่าหลักการคือ ประเมินตรงเทวากรเล็บคนส่วนใหญ่นี่คงใจหรือติดใจนี่ก็คือ ไม่นานนั้น ติดใจคงใจเที่ยวลบนั่นแหละแต่ไม่นานนั้นอันนี้เขาเรียกว่าของเล็กๆน้อยๆเท ว่าหยิบจำเป็นเราจะต้องประกาศให้ชาวกง แต่ ไม่ว่าหยิบต้องประกาศ1 ปี นะ20 บาท50 บาท100 บาทประกาศเล่ว่า อี ให้พ่อเหมาะสม เรียกว่า20 บาทนี่พี่น้องให้ประกาศสักกี่เดือนได้ล่ะ นะปะเนี้ย อีสัก2 สัปดาห์เลยอะ ถ้าว่าสัก100ว่าบาท200พี่น้องอีพอได้สักเดือน2 เดือนเลยอะอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นของฮากิรเล็กๆน้อยๆที่ว่าถ้าเล่นเลยก็ไม่อันวัวรถลบมาเลยพี่น้องก็ไปผ่อนนี่นะบาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาท6 บาท7 บาทนี่พี่น้อง9 บาท10 บาท ไอ้นี่ไม่ว่าหยิบจะต้องประกาศสามารถที่จะ ครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ได้เลย นะครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ได้เลย10 บาทลงมานี่ได้ง่ายๆว่าไม่อันวัวรถเครื่องลบมาเลยแหละ นะอาดัดปาลิง ถึงการครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์พี่น้องต้องใช้สำนวนลาบุดดามิงซีก็เต็นจำเป็นต้องใช้ซีก็ต้องใช้ลาไฟตามันลักตู้ สำนวนการครอบครองมีสองสำนวนพี่น้องนั่นคือสำนวนซอเรเล้งมาจัดจินคาป่าเจ้ายึดถือเบียดังกล่าวนี่ครองเป็นกรรมสิทธิ์ ตามันลักตู้ หรือถ้าเป็นสำนวนกีนายะต้องมีการเนียดพี่น้องอาคอสตูชานเอาเลยดิต้องเล่นคนเดียวเลยพี่น้องนี่ปบมาถึงอาบัตชานเอาเลยดิใช่เปล่า เนียดว่าเราครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ ป่วยเลยเนาะ พอเบี้ย20 บาท10 บาทนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วนั่นพี่น้อง ถ้า20 บาทขึ้นไปนั่นนี่ผมจัดเป็นว่า ต้องประกาศนะ สักสัปดาห์2 สัปดาห์ถึงพอประกาศเสร็จนั่นพี่น้องเราต้องสำนวนเบอร์ลาไฟตามันลักตูกาปาเจ้ายึดถือครอบครองเบี้ย20 บาทนี้เป็นกรรมสิทธิ์แหละ หลังจากนั้นเบี้ย20 บาทเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา นะ พอเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วพี่น้องหลังจากนั้นเราพาทำไรก็ได้ นะ เราให้มัสยิดก็ได้ เราพาไปซื้อข้าวมกข้าวยำก็ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าวันใด เจ้าของมาขอคืนลบเนี่ย เราพร้อมที่จะโดมันชดเชยให้ใน20 บาทดังกล่าว นี่ ต้องประกาศก่อน แต่ถ้าว่า5 บาท6 บาท7 บาท10 บาทลงมาปกเป๊กเล็กๆน้อยๆสามารถจะ ถือครองเป็นกรรมสิทธิ์ได้เลยโดยไม่ต้องประกาศใดๆ นะพี่น้องพอที่จะเข้าใจเลยนะ เพราะว่าการเก็บนี่พี่น้องนะเก็บของที่ตกหล่นนี้สุนัตให้เราเก็บตาอาวานูอาลัลบิรริวัตตักวา นะอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เรา ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องที่ดีเพราะการเก็บของตกของหล่นเนี่ยพี่น้องเป็นเรื่องที่ดี ชาโรสนับสนุนให้เราเก็บไว้ เพราะว่าทรัพย์สินสมบัติของเพื่อนที่หล่นและก็สูญหายนั้นนะเราได้ช่วยเก็บดับเอาไว้เพื่อที่เจ้าของมัน จะได้มาอลมนะเราก็ได้ผลบุญตอบแทน และข่าวภายใต้ฮะดีษที่ว่าวัลลอฮุฟีเอานินอับดีมาดามันอับดูฟีเอานิอาคีฮีอัลลอฮ์จะอยู่ในการช่วยเหลือบ่าวของพระองค์คนหนึ่งตราบใดบ่าวของพระองค์คนนั้นอยู่ในการช่วยเหลือ นะโตพี่น้องของเขา เราเก็บดับเอาไว้ เป็นกรรมสิทธิ์ครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์พอเป็นกรรมสิทธิ์เราปั๊บ เราพาไปให้มัสยิดเนาะเราพาไปจ่ายอะไรต่างๆคือได้ทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่เลยพี่น้องนะไม่มีกระบวนการนี้ไม่ใช่ปบปั๊บเอ้าหามัสยิดไปเสียการน้ำกาไฟเนี่ยมันผิดระเบียบผิดกระบวนการ ผิดตรงไหนพี่น้องผิดตรงที่ว่าเบียร์ที่เราพาไปให้มัสยิด20 บาทนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไหมถามว่า ไม่ ใส่ดีไหมล่ะพี่น้องเพราะเราไม่ได้ตามมันลักตูเราไม่ได้เบอร์ลาไฟซ้ำนวลในการครอบครองทรัพย์สินสมบัติดังกล่าว นี่ก็เท่ากับว่า เราเอาเบียร์ที่ฮารัมไปให้มัสยิดเพราะเบียร์นั้นไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา เป็นกรรมสิทธิ์ของใครพี่น้องกรรมสิทธิ์ของเจ้าของมันนั่นแหละ ถ้าก็ว่าเอาเบียร์เพื่อนก็ลาพี่น้องทำว่ากับนะเนี่ยมันยุ่งไปแล้วที่นั่น เพราะในเรื่องการค้นพบนี่พี่น้องที่เราไปพบเนี่ย มันมีอยู่ เนาะของที่พบนี้เนาะมีอยู่สี่ประเภท นะมีอยู่สี่ประเภทของที่เราไปพบนี่ หนึ่งมันก็คือมายะบะกออาลัดดาวาม สิ่งของที่เราพบนี่พี่น้องเป็นสิ่งของที่ไม่บูดไม่หนาวไม่เสียหายก็คือเก็บดับไว้ได้นานเลยเช่นเหมือนเบียร์เช่นเหมือนทองเช่นเหมือนอะไรก็แล้วแต่ของประเภทพันเนี่ย เขาเรียกมายะบะกออาลัดดาวาม แล้วก็ของนี้ไม่ใช่ของฮากิดนั่นพี่น้องของเล็กๆน้อยๆและก็ดีนี่ผมอธิบายไปแล้ว อันนี้ของราคาใหญ่ๆสักอีกปอบเบียร์500ปอบเบียร์ 1,000 ปอบทองลึงเรือบาทหนึ่ง50 ตางอะไรก็แล้วแต่เลยเนาะ แต่ว่าสิ่งนี้นี่ไอ้ทองนี่เบียร์นี่พี่น้องไม่บูดไม่หนาวแน่นอนนะมายะปะกออาลัตตะวามสามารถเก็บดับไว้ได้นั่น หุกกลมของพวกเช่นนี้พี่น้องต้องประกาศหาเจ้าของ1 ปี เนาะต้องประกาศหาเจ้าของอยู่1 ปี นะ ปีหนึ่งนั่นพี่น้อง ถามว่าประกาศที่ไหนมั่งล่ะประกาศในที่สาธารณะประตูมัสยิดคนเข้าออก นะแต่อย่าประกาศในมัสยิดพี่น้องนบีเคยห้ามนะมักรุฮ์นะประกาศก็ง่ายในมัสยิดนี่นะถ้าอยู่นอกมัสยิดปากตูนี่เวลาเคยเข้าออกได้ประกาศอันนั้นไม่ได้ แต่ถามตรงทลาด ชุมชน ซึ่งฟุกฮาได้สรุปว่าคิดอาดัตก็แล้วกัน พี่น้องคิดแล้วว่าอาดัตบ้านเราเวลาประกาศหาเจ้าของเขาประกาศทางไหนมั่งพี่น้องหนึ่งทางเฟซสองทางไลน์สามทางอินเทอร์เน็ตสี่ทางตรงนั้นห้าทางตรงนี้ ซึ่งกระบวนการอาดัตที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องประกาศ อยู่1 ปี นะ1 ปี แล้ววิธีประกาศลาพี่น้องช่วงเริ่มแรกนั่นให้ประกาศนี่ทุกวันเลยวันละ2 ครั้งเช้าเย็น นะ ประกาศทุกวันวันละ2 ครั้งเช้าเย็นว่าเช้าที่วันเย็นที่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพี่น้อง ให้ประกาศวันละ1 ครั้ง นะ ซึ่งเราประกาศวันละ2 ครั้งนี้สักประมาณ1 ถึง 2 สัปดาห์พี่น้อง ที่ว่าสัปดาห์แรกหรือว่า2 สัปดาห์เนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นประกาศหาเจ้าของ พอถัดมาพี่น้องถัดมา สัปดาห์ถัดมาเนี่ย ให้ประกาศ สัปดาห์ละ1 ครั้งหรือ2 ครั้ง เอาปนีวะพี่น้องง่ายๆสัปดาห์แรกนะผมเรียกง่ายตัวเดียว สัปดาห์แรกนี่ประกาศเช้าประกาศเย็นประกาศเช้าประกาศเย็น สัปดาห์ที่สอง ประกาศ1 ครั้งพอวันหนึ่งเลือกก็ได้ก็ได้ นะ เป็น2 สัปดาห์เลย เป็น2 สัปดาห์เลย พอไปสัปดาห์ที่3พี่น้อง3 4 5 6 7ประมาณ 4-5 สัปดาห์นี้ให้ประกาศสัปดาห์ละ1 ครั้งหรือ2 ครั้งดังนั้น ปล่อยห่างเรื่อยๆนั่น พี่น้องเห็นเลยนะดานี้สัปดาห์หนึ่งนั้นต้องให้ยังสัก2 ครั้งประกาศ หรือ1 ครั้ง พอหลังจากนั้นพี่น้องเป็นเดือน ใน1 เดือนต้องมีการประกาศ1 ครั้งหรือว่า2 ครั้ง เดือนหนึ่งประกาศสักที่หนึ่งหรือ2 ที่อ้าวเดือนหนึ่งประกาศสักที่หนึ่งหรือ2 ที่จนกระทั่งครบ1 ปี นี่ครบ1 ปี พอหลังจากที่ประกาศครบ1 ปีแล้วที่นั่น ทำปรือพี่น้องทำปรือ มีการอธิบายว่า ถ้าประกาศครบ1 ปีแล้วนี้ในระยะ1 ปีนั้นถ้าพบเจ้าของมันอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่เจอเราก็คืนให้ แต่ถ้าไม่พบเจ้าของมันพี่น้อง1 ปีแล้วเราประกาศอยู่นั้นไม่พบเจ้าของที่พอครบ1 ปีนี่ให้เราเลือกปฏิบัติดังโตไปนี่ นี่คนพบพี่น้อง ประกาศครบ1 ปีแล้วไม่มีใครมาเอา เบี้ย500ที่เราพบ หนึ่งมันพี่น้องให้เราครอบครองสิ่งดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา เนี่ย ให้เราครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์เลย ไม่ใช่เนียดนั่นพี่น้อง ลาบุดดามินลับเซนจำเป็นจะต้องเบิดลาไฟเป็นเสียงออกมาเช่นตามมันลักตูข้าพเจ้าครอบครองสิ่งนี้แหละเป็นกรรมสิทธิ์ พร้อมกับ มีเงื่อนไขว่าเราพร้อมที่จะจ่ายลบให้กับเจ้าของมัน ถ้าเมื่อว่าเจ้าของมันมารับ นะ พอหลังจากนั้นพี่น้องเราครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์แล้ว500หรือ 1,000 พี่น้องเราจ่ายหมดเลยพอเป็นมิเละเราล่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ครอบครองไม่ตามมันลักตู้ที่พี่น้องเบียร์นั้นไม่ใช่มีเละเราพอไม่ใช่มีเละเราไม่ใช่กรรมสิทธิ์เราเนี่ยเราพาไปจ่ายก็ไม่ได้ฮาราม แต่พอเราแลงพับเบิดลาไฟพับครอบครองเป็นสิทธิ์เบียร์นั้นเป็นมีเละกรรมสิทธิ์ของเรา เมื่อเป็นมีเละเราก็เหมือนเบียร์เราทั่วไปพี่น้องเราจ่ายเราอย่านับก็เมียเราทำไรก็ได้ นี่ พอเราจ่ายไปแล้ว500พี่น้องหนึ่งจ้ามันมาโชกซากโชกซากมา <laughs> กองชานเลยว่ะ ใบเต่านั่นซี่นั่นเล่นพันนั่นมีเปล่าอยู่พันนั่นบอกทุกตรงตามระบบระเบียบหมด ทำหรือที่นั่นพี่น้อง หนึ่ง นะ โค้งนั้นถ้ายังมีอยู่ในสภาพเดิมอยู่เลยนั้น เนาะมาตกลงกับเจ้าของมันแหละต้นเอาไม้ละเด้ใบ500ต้นนี้ฉันเก็บไว้ไอ้นู่ว่าไม้ละฉันเอาใบไม้ดูนะ เราก็ต้องเสียหายลบก่อน นะต้องเสียหายลบ แต่ถ้าหากว่าตั้งทรงมีการขัดแย้งละพี่น้อง เนาะถ้ามีการขัดแย้งกันนั้นนะนี่ก็ให้เชื่อตามชาวโค้งมานั้น ขัดแย้งเพื่อละคนที่ปบอีไฮใบนี้อีไฮพันนี้ชาวโค้งมันว่าไม้ชานี่เอาพันโดนะต้องเชื่อตามชาวโค้งมัน นะเชื่อตามชาวโค้ง สรุปได้พี่น้องว่า เนาะสรุปแบบข่าวๆพอและน้อยอย่ายาวเร่งแต่เราฟังไปฟังมามันมัว ประเด็นที่หนึ่งของนั้นไม่เสียหายมายับกออาลัดดาวามเป็นเบียร์เป็นบัตรเป็นของปนี้ เนาะ ของไม่ใช่ฮากีดนั่นไม่ใช่เล็กน้อยๆพี่น้องของราคานู้นแหละนะ100 200 300แล้วแต่ ถ้าเราพบพับต้องประกาศ1 ปี พอหลังจากประกาศ1 ปีรูปแบบการประกาศผมก็บอกเลยพี่น้องเลยค่ะเดียวนะแต่ละสัปดาห์เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนะ พอครบ1 ปีเราครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ พอครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ เบี้ยนั้นเป็นสิทธิ์ของเรา ถูกต้องตามกฎหมายอิสลามตามหลักชะเราะห์นี่แหละ เขาไม่ให้ชื่อว่ากินของฮารามเลยพี่น้องกินของฮาลาล เป็นกรรมสิทธิ์เรา เราจ่ายอะไรก็ได้ แต่เมื่อเจ้ามันมาทวงลบเราพร้อมที่จะโดมันชดเชยให้แต่ถ้าเจ้ามันไม่มาเอาลบก็ถือว่า ไม่ต้องจ่ายอะไร นั่นคือประเภทที่ สอง ประเภทที่หนึ่ง นะจากทั้งหมดพี่น้องเสประเภทนะเสประเภท ซึ่งประเภทที่หนึ่งที่ผมอธิบายนี้รู้สึกว่า เป็นของที่เกิดขึ้นอยู่มากมาย เนาะไอ้ประเภทที่สามนี้ ไอ้ประเภทที่สองนี้พี่น้อง ไอ้นี่อะไรล่ะ ไอ้นี่นี่ ประเภทที่สองของที่เก็บดับไว้ไม่ได้ มันจีบูดจีหนาวเสีย ไปปบเก่งตุ้งนึงพี่น้อง <laughs> ไม่รู้เคยมันกายนะวิ่งไปวิ่งมาเล่นอยู่กลางทางอีเก่งก็ยังดีอยู่เลยถ้าว่าประกาศหน้าเจ้าของนามจีบูดเสีย ของที่จะเสียหายพันนี้พี่น้องผู้ที่พบนี้ให้เลือกปฏิบัติสองหนทางด้วยกัน คือของนี้นี่อีถ้าเราปล่อยให้เสียหายพี่น้อง นะ มันต้องบูดมันต้องหนาว มันจะ ห้าเมื่อเราพบแล้วนี้พี่น้อง เราได้บุญนะเนาะเราเก็บนี่ได้บุญนะแต่สังคมมักจะมอง อะไรชูเฉลี่ยพี่น้องนะเป็นที่เก็บของกันวันนี้แต่เดิมที่อิสลามรุ่นนะรุ่งให้เก็บเพื่อปกป้องรักษาให้กับเจ้าของมัน แต่ถ้าเป็นของที่จีนาวจีบูดนี่หมายความว่าเมื่อเราพบแล้วนี้ ให้เราเลือกปฏิบัติได้สองหนทางด้วยกัน หนึ่ง ครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ทันที เก่งนั้นพี่น้องเก่งที่ผม ครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา ซึ่งการครอบครองในเหมือนกันต้องใช้สำนวนบรลาไฟตามันลักตูข้าพเจ้าครอบครองเก่งทุ่งนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า นะ เอาเมื่อเป็นสิทธิ์ของเราแล้วพี่น้องทำหรือ เราพาไปกินเราพาไปดื่มพาอะไรต่างๆไม่ฟังว่าเป็นมีเล่เราทำได้หมด โดยถ้าเจ้าของมันขับรถลบมาหาลาพี่น้องมันเย็นสมมติ <laughs> เก่งต้นจานกินใส่เร็วเลยกี่บาทเลย นี่กี่บาทเลย20 บาทหามาเอาเบียร์ <laughs> 20 บาทไหนหรอก นะเราต้องเสียชดเชยให้ก็ เนาะ เนี่ยนี่ดีไหมล่ะพี่น้องดี ไม่ดีปรือนั่นถ้าเราไม่กินล่ะพี่น้องแสดงว่านาวเสียเปล่าๆ20 บาทนอค่าทุนถึงเสร็จแล้วถ้าเราช่วยกินไว้นี่หาเราได้ช่วยเสียเบียร์ลบไม้ก็20 บาทเนี่ยได้ผลบุญในการเก็บ สองมันพี่น้องพอเราไปเก็บของนั้นแล้วนี่ของที่ชีบุตรชีนาไว้ได้ไม่นานนี่อันนี้เราไม่กินแต่ว่า เก่งกี่เล็กจานกินไม่ได้มันวะ <laughs> ทั้งหมด ถ้าเราไม่กินพี่น้องทำหรือก็คือให้เราขาย เอาไปขาย ของนั้น นะเคยเสือมังเวอเก่งทุ่งตาได้เวอก็เลยราคาเทียงวันนี้15 บาทพอแล้วตา <laughs> สมมติว่า20ไม่ถึงแหละ เราขายปั๊บเราเก็บเบียร์ไว้ แต่เดี๋ยวเจ้าของมันมาห้าเก่งมาเยอะ ที่เหลือนั้นโอ้ดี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 ชานขายให้ตัวเหลี่ยเดี๋ยวนี้แล้วนี่เท่านี้เลย นี่เราก็ได้บุญเหล่าได้ช่วย นี่คือ พระเพติสอง นะพระเพติสอง นะจากทั้งหมดสี่ประเภท เนาะผมกอธิบายไว้สองประเภทพ่อพี่น้อง นะเพราะว่ารู้สึกว่าสองประเภทนี้นี่เกิดขึ้นในสังคมนะเกิดขึ้นกับพวกเราอยู่มาก นั่นคือหลักการจาระเกี่ยวกับของลูกโกโตพี่น้องเขาเรียกของภพ เนี่ยเพราะฉะนั้นในประเด็นปัญหาที่ว่ามีคำถามว่าปบเบียร์20 บาทก็ดีปบเบียร์500ก็ดีนี่พี่น้องต้องแยกแยะเลยเนาะ หนึ่งถ้า10 บาทลงมาพี่น้อง นะบาท2 บาท4 บาท5 บาทนี่ไม่ฟ้ามาไม่ต้องประกาศเลยเลยเพราะจามันไม่เสียดายเลยกอลีบันปะโดกอลิบนั้น เนาะก็ไม่ฟาร์มว่าเนี่ยกอบกล้องไม่ฟาร์มว่าเบิร์ลาไฟกอบกล้องเป็นกรรมสิทธิ์เลย นะข้าพเจ้าถือกล้องเบียร์5 บาทนี่เป็นกรรมสิทธิ์ก็เอาเลยป้าไปจ่ายพี่น้องนะแต่ว่าถ้าเมื่อใดจามันลบมาเราพร้อมที่จะเสียหาย สอง ครับ นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยตรงนั้นเลย เราพบอยู่100เสร็จแล้วเบี้ยนี้ยังไม่เป็นกรรมสิทธิ์เราที่ไม่เยอะ ถือว่าเรา ถือว่าเราเป็นเปื่อละเอาเบี้ยคนอื่นไปซอดาโกนั่นเลย ทรงเลยคดีนี้แน่นอนคล้ายๆกัน รูปทรงลักษณะนั้นเลย แต่ถ้า100นี้ เราจัดว่า100นี้ ไม่ใช่ของฮากีดเลยพี่น้องนะ เล็กๆน้อยๆมาละ100นี่โอ้ยมองว่าเล็บเลี้ยวนี่เบอร์คิดอย่างได้250ดอกพี่น้องแสดงว่าครึ่งสวนเลย100เพราะนั้นถ้าว่า100นี่ไม่ใช่เป็นของฮากีดนี่พี่น้องต้องประกาศอยู่1 ปี เอาปนั้นว่าเนาะในตัวอย่างมันจัดเจนว่าเนาะพบอยู่100ประกาศ1 ปีสัปดาห์แรกไม่ความว่าเช้าประกาศที่เย็นประกาศที่สัปดาห์ที่สองประกาศไม่ความว่าวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้งสัปดาห์ที่3ที่4ที่5นี่ไม่ความว่าสัปดาห์ละครั้ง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  พอเดือนถัดไปเดือนละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งครบ1 ปี หวังที่จะให้เด็กได้นั่นเป็น <laughs> ประกาศอยู่1 ปีก่อน นี่ พอครบ1 ปีแล้วที่นั่นตามันลักตูกาปชาครอบครองเบียร์100นี่เป็นกรรมสิทธิ์แล้วดิ มาเจอ พอเราเบิลลาไฟซ้ำนวนตามันลักตูปั๊บเบียร์100นั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเมื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของเราที่นั่นแหละเราพาไปทำบุญให้เด็กเราพาให้เคยถือว่าไม่ฮารามเลย เพราะอะไรเพราะเบียร์100นั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา แต่ถ้าไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรานี่เป็นน้องทากับเราว่าทำของฮารามและเป็นหลักของคนเดินมาทำบุญ นี่แหละมันเป็นปัญหาเขตตัวพี่น้องที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเจตนารมณ์ดีนี่แหละเนาะเราก็สดดีนี่แหละนะในกระปบเล็กเราทำบุญเด็กทำบุญมัสยิดแหละเนาะแต่วันนั้นแหละด้วยเจตนารมณ์ก็สดดีแต่เมื่อไม่สอดคล้องตามหลักการของชาโรนี่มันก็ ไม่ถูกต้องเหมือนกัน นั่นแหละ พอที่จะเข้าใจเลยนะสรุปว่าเก็บเบี้ยเพื่อนที่ได้บุญสักที่พี่น้องนะซ้ำอยากจัง <laughs> เลยมันลำบากจัง แต่ถ้าเคยที่เก็บพี่น้องคนนั้นได้บุญโคเลยนะช่วยเหลือพี่น้องนะ แต่ว่านั้นเลยเนาะกระบวนการนะในการประกาศ
สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น